ครับ มื้อนี้อย่างน้อยก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะ ที่ให้กำลังอกกำลังใจ ติดตามคลิปอย่างน้อย ทุกคลิป ทุกคลิปพี่น้อง อาจจะสะท้อนแสงเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าถ่ายอยู่กลางหน้ารีสอร์ทพี่น้อง อาจจะสะท้อนแสง มาพี่น้อง มากินราดหน้าด้วยกันพี่น้อง ราดหน้าทะเลลูกชิ้นพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อ คิดอยากพี่น้อง ท้องเบาๆ ท้องวันนี้ก็เลยคิดอยาก ก็เติมพริกหน่อยหนึ่งพี่น้อง บ่เติมหลายดอก เติมพอมีสีสันซื่อๆ พี่น้อง เอาน้ำมันมานำพี่น้อง เพราะมันอืด เพราะว่าได้ใส่อันนี้ มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินนำกันพี่น้อง แซ่บๆ พี่น้อง มาฟื้นอดีตเก่าเจ้าของพี่น้อง ฟื้นอดีตเก่าก็บ่ได้เฮ็ดกินมาโดนนะพี่น้อง เพราะว่า 30 ปีแต่เลิกเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวขายก็เฮ็ดราดหน้าพี่น้อง ก็ยังแซ่บคือเก่า กลมกล่อม อาจจะสะท้อนแสงอยู่เด้อพี่น้องเนาะ ก็อย่าว่ากัน เพราะว่ามานั่งอยู่ฮ่มไม้พอดีแดดออกพี่น้อง มาพี่น้องมา มาแซ่บๆ กันพี่น้องมา ปื๊ด เส้นราดหน้าพี่น้อง ข้าวปุ้นทุกคนบ่กล้ากินนี่พี่น้องเนาะ เพราะอย่างน้อยบ่ได้ตัดเส้น มาพี่น้องมาแซ่บๆ กัน ปรุงพริกมัน เอาหมากพริกใส่ในพี่น้อง เพราะมีสีสัน แต่น้ำส้มกินบ่ได้ ลูกชิ้นพี่น้อง เอาน้ำมานำพี่น้อง น้ำซุปมานำ มาพี่น้องมา มากินตอนหมึกนำกัน ผักคะน้าก็จากสวนพี่น้อง กลมกล่อม ส่งเข้ากันก่อนพี่น้อง น้ำซุปนี่คันเฮาเฮ็ดปรุงเรียบร้อย มันกลมกล่อมพี่น้องก็แซ่บ ปรุงนี่เฮาบ่ต้อง ลูกน้องกำลังกวน บ่ต้องปรุงแบบว่าออกรสจัดปานใดพี่น้อง เพื่อลูกค้าเฮาไปปรุงอีกมันจะเฮ็ดเสียรสชาติพี่น้อง เอาปานกลาง มาพี่น้องมา มาแซ่บๆ กันพี่น้องมา ราดหน้าทะเล แซ่บๆ เส้นเขาเจ้านี่เหนียวนุ่มดีพี่น้อง เส้นแต่คราวแต่กี้อย่างน้อยขายบ่เหนียวนุ่มปานนี้พี่น้อง มันจะเป็นแข็งกันเยอะ แต่คราวขายก๋วยเตี๋ยวขายราดหน้าพี่น้อง ตอนหมึก ขาดกุ้งพี่น้อง ผักคะน้าก็จากสวน เดี๋ยวใหม่ๆ กินพี่น้องเอ้ย กระบองกระแบง ปลอดสารคัก ไก่ก็เป็นแซวกวนข้างมัน บรรยากาศอยู่ลูกทุ่ง ลูกทุ่งพี่น้อง อยู่ที่กลางทุ่งนารีสอร์ทเนี่ยพี่น้อง อากาศสบาย แซ่บครับพี่น้อง ลูกชิ้นพี่น้อง เพิ่นมากินคันบ่มีน้ำซดบ่มีแฮง แซ่บๆ พี่น้องมา มาแซ่บๆ กันมา ตอนหมึกพี่น้อง ตัวเล็กมาเล่นนำพี่น้อง เล่นนำคนแล้ว ไก่น้อยก็กวนกวนพี่น้องเอ้ย บรรยากาศธรรมชาติเหลือเกิน เส้นนี่จะนิ่มดีพี่น้อง เส้นสมัยนี้นิ่มดี ท้องเบาๆ มากินของจั่งซี้พี่น้องก็แซ่บดีอยู่ เราปรุงน้ำซุปให้เรียบร้อยพี่น้อง ลวกผักคะน้าเรียบร้อย จั่งลงใส่น้ำซุป ก็ตีแป้งมันใส่พี่น้อง เดี๋ยวถ้าเสาเข้มข้นหรือว่าข้นส่ำใดก็ได้ ก็มาปรุงน้ำซุปดีๆ พี่น้องมักหมู พี่น้องมักไก่ก็เอาลง หรือว่าปลาหมึก กุ้ง ลูกชิ้นพี่น้อง ก็แล้วแต่ถนัดพี่น้อง ก็มาผัดเส้นใส่ซีอิ๊ว ซีอิ๊วดำ มากินบ่หลายเด้อพี่น้อง ตีขึ้นนะ มาพี่น้องมา หมาเห่าคนมาหาพี่น้อง เอามาคลิปนี้พี่น้องเนาะ พาพี่น้องมากินราดหน้าทะเลลูกชิ้นพี่น้อง ปลาหมึกพี่น้อง แซ่บๆ พี่น้อง ในคลิปนี้ บ่ได้เฮ็ดกินโดนพี่น้อง ตั้งแต่วางมือการค้าการขายมา 30 ปีแล้วพี่น้อง แต่กี้เฮ็ดราดหน้า เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวขาย ตำบักหุ่งขายพี่น้อง ก็ยอมรับว่าลูกค้าเขาเยอะพี่น้อง เอามาพี่ เห็นพี่น้องเขามาเห็นคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์ กดกระดิ่งให้มูลมี พาแซ่บ Channel หรือว่าอย่างน้อยทั้งช่องเพจหรือว่าช่องยูทูบพี่น้องเนาะ พอได้มีกำลังอกกำลังใจ มื้อนี้พาพี่น้องมากินราดหน้าทะเล ราดหน้าทะเล ปลาหมึกลูกชิ้น แซ่บๆ พี่น้อง ขอพ่อแม่พี่น้อง จงมีความสุข ความเจริญ สุขภาพแข็งแรง โรคภัยไข้เจ็บอย่ามาเบียดเบียน นอนหลับได้เงินหมื่น นอนตื่นได้เงินแสน สวัสดีครับ